ปลูกพริกสูตรคนขี้เกียจป้องกันโรค ทนแล้ง สวัสดีครับทุกคนพาทุกคนมาปลูกพริกแบบคนขี้เกียจ เรามาเพาะก่อนครับเพาะใส่ถุงเพาะนี่ฮะปลูกพันนี้เลยปลูกอย่างนี้ก็ได้ปลูกแบบนี้ก็ได้ทุกคน นี่ นำ เป็นพริกขี้หนูในสวนครับหรือขี้นกเนี่ย ที่มันเป็นพริกธรรมชาตินะไม่ได้พริกตลาดนะที่เราซื้อมาหรือพริกซองเมล็ดที่เราซื้อมาเราไม่ใช้พันธุ์นี้มันเราก็จะมาเพราะว่าหนึ่ง พริกพันธุ์นี้ครับมันทนแล้ง มันไม่มีโรคเบียดเบียนเราไปเนี่ยผมไปขุดตามในป่า ขุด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 แล้วก็เอาเบ็ดเนี่ยไปฝังไว้แล้วมันก็งอกแล้วมันก็แข็งแรง แล้งที่ผ่านมานะครับ มันไม่เป็นโรคอะไรเลยแล้วมันก็ อยู่ได้นาน วิธีการอยู่รักษาให้อยู่นานคือการตัดแต่งทำสะอาดตลอดพริกขี้หนูเนี่ยมันทนมากแล้วมันดีมาก เพราะอันนี้ประมาณ15วันครับจากเมล็ดสดๆนี้นะครับมันก็งอกขึ้นมาประมาณนี้ทุกคนมีใบ2ใบนะ3ใบเนี่ยเห็นไหมฮะ เราคราวนี้เราก็จะทำให้มันจบให้ทุกคนเห็นแบบ perfect เลยมันจะใช้เวลานานเราก็จะทำเป็นตอนๆไปก็ได้รู้ว่าวิธีการเพาะแบบเนี้ยผมทำแบบเนี้ยแล้วมันงอกพันเนี้ยให้ทุกคนที่เห็นว่ามันงอกจริงมันเพาะจริงเดี๋ยวไปดูตอนที่มันดกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วมันทนแล้งหน้าแล้งเนี่ย คือถ้าเราเพาะแบบเม็ดมือเราไม่โดนเมล็ดเนี่ย มันเหมือนว่าโรคมันจะไม่ค่อยเป็นนะ เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับโรคมันจะไม่ค่อยเป็นแต่ถ้าเกิดเราเอาเมล็ดมาเพาะด้วยมือของเรานี่นะครับซื้อถุงมาเดี๋ยวใบหงิกใบง่อยโรคกุ้งโรคสารพัดโรคที่เขามีในพริกนะมาหมดครับผมก็ไม่รู้เป็นอะไรก็ชอบคลิปนี้แล้วก็แชร์นะครับปลูกพริกแบบคนขี้